เอาละฮะคุณผู้ชมครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่
เหี้ย
iWorcan นะฮะ
เฮ้ย
อยู่กับผม
โอ้
เอ้ยอยู่กับผมว่าเกรฟครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพา เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ Lamborghini นะไปจกปูนนะแล้วจะมีตำรวจหน้าไหนวะที่มันจะตามผมได้ไหมไอ้หน้าไหนด้วยนะเอ้ใช้คำใช้คำดูถูกมากเลยอะลองดูว่าเมืองเนี้ยเอ้ยเอ้ยลองดูว่าเมืองนี้มันจะแบบว่ามีคนแบบตามผมทันเปล่าแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องไปซื้อกล่องซ่อมก่อนแล้วกันแป๊บเดี๋ยวผมจะไปจกปูนนะคุณผู้ชมครับฮ่าต้องเจอจกเอ้ยไม่ใช่จกสายไฟดิเดี๋ยวรอบแรกจกสายไฟก่อนตู้นี้น่าจกได้อยู่ปั๊บเอาวะลองดูวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้จกไม่ได้อ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ยนอกเมืองเหรอโอ้โหนอกเมืองจกไม่ได้ครับต้องไปในเมืองนะฮะมันนอกเมืองสงสัยเข้าไปในเมืองไปไปแถวนี้แล้วกันนอกเมืองไงนี่นี่นี่ตรงนี้โอ้โหจกไม่ได้อืมจกไม่ได้โอ้โหเวอร์เกินไวเกินสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โหจกไม่ได้อืมจกได้แล้วฮะสวัสดีครับโฟเกมมิ่งสวัสดีครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยฮะตำรวจมาเปล่าวะตำรวจมาแล้วไอ้เหี้ยไปไม่ได้บายอ่ะดูดีกว่าไม่จะรู้ไม่แล้วดูดีกว่าโอเคเชื่อป่ะมันไม่เห็นผมเชื่อป่ะมันไม่เห็นผม
ตอนนี้
เอาเว้ยเอาเว้ย พี่ เฮ้ยตำรวจมาตำรวจตามทันว่ะ เฮ้ย อะไรครับคุณตำรวจ
เฮ้ยมันมันมีเคสแถวนั้นน่ะผมขอคนตัวคนไหนได้ปะ
อ๋อจะค้นตัวผมใช่ไหมครับไปแล้วครับไม่ให้ไม่ให้ค้นครับ
ใช่ครับใช่
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไม่ให้ค้นด้วย เฮ้ยเฮีย รถแรงเกินเบรกไม่ทัน เฮ้ยตามทันเฉยเฮ้ย เฮ้ย รถนี่อย่างแรง เฮ้ยตามทัน <laughs> ไอ้แม็กมาเลนตามทันว่ะ โอ้โหแม็กมาเลน โอ้ยกระกวง กระกวงกระกวงกระกวง ไปแล้ว เฮ้ย อะไรนะ ก็แบบ stream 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 ไปแล้วคุณผู้ชมครับผมผมหนีแล้วผมหนีแล้วผมหนีแล้ว เกม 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 โอ้ โอ้ยคุณตำรวจ
เอ่อทำไมครับ
โอ้ยปล่อยผมไปคือผมไม่มีอะไรจริงๆในร่างกายในร่างกายผมไม่มี
ไม่เป็นไรครับคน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 ไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจนะครับ
อุ้ย โอ้โห
สวัสดีครับ อ่า ครับเอ่อเจ้าหน้าที่โอเว่นทำตามคำพอดีเลยครับ
โอ้เกม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วย โอ้คุณโอเว่นคุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับ
ครับว่าไงครับสุดหล่อ
เอ่อปล่อยผมได้ไหมครับ
ครับ ไม่มันเพราะคุณหลบหนีถ้าคุณไม่มีอะไรในตัวคุณจะหลบหนีทำไมอ่ะ
ผมแค่ผม ผวาเฉยๆครับผมกลัวว่าตำรวจ
เพราะว่า
ผมกลัวว่าตำรวจจะแบบ จะยัดคดีให้ผม
อ่าถ้าคุณปลอดโปร่งคุณก็ไม่ต้องหนีดีครับ
ผมไม่ใช่ผมเห็นตำรวจแล้วมันรู้สึกกลัวแค่นั้นเองครับ ผมตื่นเต้น
อ่าแสดงว่าแสดงว่ามีอะไรในตัวหรือเปล่าถึงกลัว
คือในตัวผมไม่มีหรอกครับ ค้นตัวผมได้นะครับ พี่คุยในเกมหรือนอกเอ่อ นอกโลกอะ คุยในเกมคุยในเกม รถพี่วิ่งสองร้อยยังไม่รอดเลย <laughs> เออ แม็กวาเลนแม่งโคตรแรงอ่ะแล้วเบรกเละแล้วเบรกมันดีด้วยรถพี่เบรกไม่ดีอ่ะ โดนแล้ว เออ คุณตำรวจครับ
ครับว่าไงครับ
สงสารผมนะผมมีครอบครัวต้องดูแลครับ
อ๋อแต่ถ้าทำผิดกฎหมายมันก็ต้องจับอะครับ
โหคุณตำรวจนี่ เอ่อถ้า ถ้าผม ยัดเงินห้าร้อยเอ้ยห้าพันนี่ปล่อยไหมครับ
ไม่ได้ครับเพราะว่าผมเป็นผบผมต้องทำตัวอย่างที่ดีให้ลูกน้องครับ
โห คุณผบเราเป็นพรรคพวกกันก็ได้นะ
ใช่ครับ เอ็นมาพูดไงครับ
เดี๋ยวผมขอยื่นข้อเสนอไหมล่ะเดือนละหนึ่งแสนโอเคไหม
มันไม่ได้ครับเพราะว่าต้องทำทำตามกฎหมายจริงๆครับ
โหคุณตำรวจ ผมเนี่ยแก๊งใหญ่นะรู้เปล่า
แก๊งใหญ่เหรอครับ
เฮ้ย
เขา
เอิ่ม
ถ้างั้นแต่ว่าคุณผิดกฎหมายคุณหนีอะคุณมีแบบว่าพิรุธมากเลยครับ
อ๋อ ผมแค่ อยากจะลองดูเฉยๆครับอยากจะแกล้งตำรวจ
แถมคุณอยู่ในเอ่อพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้วยอะ
อ๋อ
ถ้างั้นผมขออนุญาตค้นตัวคุณนะครับ
ครับได้ครับ เฮียเกม
อ่า โหคุณมีกุญชากัญชาหกอันเลยเหรอครับ
ฮะมาได้ไงครับผมไม่มีเลยนะครับ
คุณมีกัญชาหกใบ ยาบูโหคุณมีสิบอันเลยเหรอครับ
<laughs> อ๋อคุณตำรวจ โห
โหสายไฟหก
โอ้ จะบอกนะคุณตำรวจนี่ยึดผมไปหมดเลยอะ
ใช่ครับเพราะมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายครับ
อุ้ยแล้วแบบนี้นี่ผมต้องคดีเยอะไหมครับเนี่ย
มา เยอะอยู่ครับแต่ว่าเห็นแก่ผู้เล่นเพราะคุณไม่มีตังค์ใช่ไหมครับเนี่ย
เอ่ม ถ้าหากประกันตัวเนี่ยคุณตำรวจต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ
ประกันตัวเหรอครับ
ครับผม
ประกันตัว หมื่นหนึ่งครับ
โอเคถ้าหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยผมพร้อมจ่ายณตอนนี้เลยครับ
เอาไหมครับ อะไรนะครับ
ผมพร้อมจ่ายครับ
อ่าพร้อมจ่ายใช่ไหม
ใช่
งั้นคุณโอนมาเลยครับเลขสิบสี่
ได้ครับ เอิ่มปล่อยผมก่อนได้ไหมผม ล้วงกระเป๋าผมไม่ได้เลยครับ
โอเคครับ
ให้โหดว่ะ
โอเคครับ
โอเคนะครับผม
เดี๋ยวเปิดประตูให้นะครับ
ครับผม รอดแล้วว่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น <laughs> ไปแล้ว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  เอิมถ้าหากว่าผมขโมยรถตำรวจเนี่ยมันจะโดนคดีไหมครับ
โดนครับโดนโดน
คดีอะไรบ้างครับ
อ่าขโมยรถขโมยรถหน่วยงานครับ
อ๋อโอเคครับ
แล้วถ้าแล้วถ้าคนขี่หนีก็โดนหลบหนีครับแล้วก็สร้างความปั่นป่วน
อ๋อครับผม
ครับผม ให้ไปส่งที่พาวไหมครับ
ไปครับไปครับไปส่งผมเลยครับ
มาครับมาครับ ขึ้นมาเลย
เอ่อคุณตำรวจครับทำไมคุณตำรวจเสียงหล่อจังเลยอะครับ
ฮะอะไรอะไรนะครับ
ทำไมคุณตำรวจเสียงหล่อจังเลยอะ
ไม่ไม่หรอครับผม
ไม่หล่อที่ไหนนะครับแล้วทำไมเสียงหล่อมากเลยอะมีแฟนหรือยังครับ
ยังยังไม่มีครับผม
<laughs> อ๋อ จริงหรือเปล่า สาวๆมานี่เสร็จหมดใช่ไหม
จริง เส้นหมดเลยครับจริงๆ
<laughs>
ครับผม
โอ้ไลน์จะไม่บอกเลย
โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับครับ
ครับผม
รถคันไหนวะ ผมจำรถของผมไม่ได้อะคันนี้เปล่า
โอ้รู้รถผมเท่เปล่าไฟใต้ท้องรถอ่ะเห็นเปล่า
เฮ้ยเท่มากเลยอ่ะ เฮ้ยมันมันเปลี่ยนสีได้เลยเหรอคุณ
คือแบบผม ใช่ครับผม เท่ไหมเท่ไหม
เฮ้ย เท่ อยากได้
<laughs> อยากได้เหรอ
เฮ้ย อยากได้อ่ะรถของคุณนี่ขับความเร็วเท่าไหร่ครับตอนนี้
ฮะ
ความเร็วรถของคุณเนี่ยขับได้เท่าไหร่ครับ
ความเร็ว
ความเร็วสูงสุด
คือคันเนี้ยมันเป็นแบบพันแรงม้าเอง
อืมพันแรงม้า
พันแรงม้าก็วิ่งอยู่ประมาณสามร้อยอ่ะ
อุ้ยสามร้อยนี่ถือว่า แรงเอาเรื่องนะครับ แล้วรถของใครล่ะที่จอดเรียงกันรายอยู่ตรงนี้รถของใครล่ะ
ใช่ครับผม อะไรนะครับ
เนี่ยครับรถรถเนี่ย
อ๋อของใคร ผมก็ไม่รู้อะครับผมเห็นเขาจอดไว้แล้วเขาก็ไปจกปูนแล้วเขาก็ออกไปออกตมออกประเทศไปแล้วครับ
เรา อ๋อเฮ้ยเราเราไปจกปูนกันดีไหม
เออดีแล้วครับ
ดีนะโอเคเดี๋ยวผมจอดรถกัน
เดี๋ยว ไปทำงานผมก็ได้ไหม ขึ้นมาแล้วครับ ผมพาไปทำงาน
อืม
คุณอยากมีใช่ไหมล่ะแบบนั้นแบบไฟใต้ท้องรถแบบเปลี่ยนสีอ่ะ
ใช่เปลี่ยนสีได้เงี้ยผมชอบมากเลย
เดี๋ยวหลังไมค์นะครับเดี๋ยวบอก
ได้เลยฮะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ได้ไหมคนดู ขอขอแปดไลค์ได้ไหมครับขอแปดไลค์ได้ไหม เดี๋ยวเราไปจกปูนกันดีกว่า นี่รถทำไมของเขาวาร์ปจังเลยนะ ไปหาจก สายไฟจกปูนกันเถอะเรา ดีม GTA โอเคโอเคก๊อบแก๊ป อยู่ในเมืองป่ะอยู่ในเมืองป่ะก๊อบแก๊ปอยู่ในเมืองป่ะไอ้เอ้ตำรวจมันดัมกันเองอ่ะบัมกันเองว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยได้เหรอวะ ตำรวจมันมีเรื่องกันแล้วครับตำรวจมันมีเรื่องกันแล้ว
ใช่ครับเขาไอ้นี่ เขายังไงนี่ยังเคลียร์กันไม่ได้ครับ
เคลียร์อะไรกันไม่ได้ครับมันมันแค่มันจะแย่งแย่งลูกค้ากันหรือไงครับหรือไงแย่งเคสกันเหรอครับ
ครับเขาแยกเคสกันครับ
อ๋อ คุณคุณอย่าพาผมเกมนะครับผม
โอ้ไม่เกมแน่นอนครับร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์โอเค
อันนี้จบได้ไหมเดี๋ยวรอดู
จบไม่ได้ไม่ไม่น่าจะได้ตรงนี้
ไม่ได้โอเค
ผมว่ามันจะเป็น หม้อแปลงใหญ่ประมาณเนี้ย
อืม นี่คนอยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย ไอ
อ๋อแก๊งชื่อแก๊งซามูไรฮะ
อ๋อมาจากนี้เลยก็ได้
โหย เฮ้ยก๊อฟแก๊ปกำลังเข้าอ่ะก๊อฟแก๊ปมาแล้วอ่ะ เฮ้ยตำรวจมาแล้วว่ะคุณ เฮ้ยได้แล้ว ตำรวจมาแล้ว
เขาแบบคงจะแสบตาแบบสีใต้ท้องรถอ่ะ
แสบตาสี นี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ย
ไฟนีออนเขาแบบกระพริบกระพับอ่ะ
เบรกรถเรามันดีไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหย
เฮ้ยตัดหน้าแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยสามคันเลยเหรอหรือว่าอะไรสองคัน เอ้ยโอ้โหย
อุ้ยโทษครับ
อย่าอย่าพาผมเกม
อุ้ยสามพันเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สามคันเลยเหรอ โอ้โห
ใช่ครับ
ตามคันเดียวนี่นะ เฮ้ยโอ้โห
เอาเอ้ยตำรวจชนตำรวจชนตำรวจชน
จนภาพภาพภาพไม่ตรงกันครับภาพไม่ตรงกัน
แต่ผมเห็นตัวขอซ่อมได้ไหม
อ่าผมไม่ต้องผมไม่ต้อง
อะได้มุย เอ้ยคุณตำรวจทำอะไรให้
ยังไม่ได้ยินครับยังไม่ได้ยิน
อ๋อเมื่อกี้ซ้อมเหรอ
นี่นะ ของไผ่
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ซ้อมเหรอ
อ๋อ เฮ้ยตำรวจเมื่อกี้นี่เฮ้ย ก๊อบแก๊ปอยู่ไหนก๊อบแก๊ปอยู่ไหน
เขาคงจะแสบตาไฟใต้ห้องรถเราแล้ว
เออว่ะ เฮ้ยโอ้โหผ่านไปได้เหรอเนี่ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหตาย เกมไหมเนี่ยเกมไหมเนี่ย
เฮ้ยเกมครับไปวิ่งครับ สี่คูณร้อยไป
โอ้ โอ้ โอ้
สี่คูณ
สี่คูณร้อย สี่คูณร้อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย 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 เอื้อโดน โดนได้ไง เฮ้ย โอ้โหเกมอีกแล้ว
สวัสดีครับ โอ้ยเจอกันอีกแล้วนะเนี่ย
โอ้คุณตำรวจ เจอกันอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับเจอกันอีกแล้ว
ทำไมกันเป็นเจอกันบ่อยขนาดนี้ครับ
ทำไมผมล็อก ทำไมทำไมผมล็อกตัวคนไม่ได้อ่ะ
ทำไมตำรวจเฮ้ย ไม่รู้อะเฮ้ย อื้อหือ
โอ้ยคุณไม่วิ่งหนีอะครับผมล็อกไม่ได้แล้วตะกี้
โหคุณตำรวจ
ว่าไงครับ
โอ้โหคุณตำรวจสุดหล่อนี่ทำไมต้องแบบตามตามจับผมมาทำไมต้องตามจับผมด้วยครับ
อ๋ออีกคนนึงเขาวิ่งไวครับผมเลยไม่อยาก
อือหือ
เออผมผมได้ยินเสียงเขาผมขออนุญาตจับมันนะ
ครับผม
อุ้ยโอ้ยยิงหัวทิ่มเลยเกินได้เหรอได้เหรอมาได้ได้อุ๊ยไปแล้วกูใส่แล้วกูใส่
มายิง
โอ้เอ๊ะเลิกเล่น
โอเคครับคนละคนเลยครับคนเอาอีกคนหนึ่งเลย
กูดิส
ได้
อือหือ อือหือ
โอเคครับ โอ้ยไม่น่าเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห เกินอ่ะสามคันเลยเหรอ
รถคุณคันนู้น
สองสองคันนี้ครับสองคันเองครับ
อือหือ
เฮ้ย
รถรถคุณอยู่นู่นป่ะ
เออนะเอาคนละคนเลย
คุณตำรวจนี่ขับรถเก่งไม่ไม่เมาเลยนะฮะ อืมคุณตำรวจ ขับรถเก่งแบบนี้ต้องมาเป็นพวกผมแล้ว
<laughs>
คุณตำรวจสนใจไหมครับ
สนใจอะไรครับ
ไม่รู้ ยากไหมเงิน
เข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งในแก๊งผมไหม
โอ้โหเราเป็นตำรวจมากกว่าดิผมไล่แล้วสนุกดี
สนุกด้วยเหรอครับผม ไม่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนของผมอะ ผมจะให้เงินคุณน่ะเดือนละหนึ่งแสนคุณสนใจไหมล่ะ
อ่า อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าออกเดี๋ยวให้ว่ากัน
ได้เลย แหม คุณนี่น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆแล้วในตัวผมก็ไม่มีอะไรนะ คุณตำรวจปล่อยผมไปเถอะ
ขอ ค้นตัวก่อนนะ
ได้ครับ
มี สายไฟหนึ่งครับ
อืมไข่ไฟหนึ่ง ผมคิดว่าไม่น่าจะหนัก
แล้วผมขอยึดก่อนเลยแล้วกันนะ
ลดลดลดเวลาให้เขาด้วย
ครับ โอเคมีแค่สายไฟหนึ่งนะ
ครับผมแล้วถ้าหากว่าผมประกันตัวเนี่ยต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับผม
อ่านาทีนาทีละนาทีละสามร้อยครับ
หมื่นหนึ่งครับ เอา เอา ผมดูก่อนนะผมเอา ผมเอาห้าพันอ่ะ
ห้าพันใช่ไหมครับได้ครับเดี๋ยวผมจ่ายตอนนี้เลยฮะ
เลข อ่าสิบหกครับ
ปล่อยผมก่อนได้ไหมครับคุณตำรวจ
เขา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 ติดกี่นาทีอะ ฮัลโหล
ให้หน่อยตำรวจมาเปิดประตูให้หน่อย
มันล็อกมันล็อก
<laughs> เฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจเฮ้ยคุณตำรวจจะจับผมทำไมคือแบบมันก็ล็อกอยู่แล้วอ่ะผมจะจะจะวิ่ง
คนคนคนจะหนีอ่ะ
ผมไม่ตั้งใจหนีผมไม่ได้ตั้งใจหนีผมวิ่งวิ่งออกมาเฉย
อ่า คนคนคนโดนกี่นาทีครับเนี่ย สายไฟหนึ่งแล้วก็หลบหนีเนาะ
จะจ่ายไม่ได้จะประกันไม่ได้ตัวไหน
สายไฟ
ตำรวจช้า
สายไฟ นาทีเส้นละสองแล้วก็
มาเปิดประตูให้หน่อยตรงนู้นน่ะ
อ่าหลบ
ประกันไหมจะประกันไหม
ประกันครับประกันครับ
ก็โอนมาดี
เหลือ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 แค่ห้านาทีนะครับประกันได้แค่ห้านาทีเหลือเหลือห้านาที
เลย
โอเคป่ะครับ
มาเปิดประตูให้หน่อย
ได้ครับเดี๋ยว
เออ
เปิดประตูให้ผมก่อนได้ไหม ไม่ใช่ครับคือ
ไปละเจอกัน
ห้านาทีนะครับ
เปิดปลด ปลดไอเนี่ยปลดกุญแจมือ
หนีพ้น
อะไรนะ
ไปแล้วเจอกัน
ไปไหนอ่ะ
แต่ว่าอย่างน้อยคุณต้องติดคุกห้านาทีนะ
หนีอะดิ
ครับผม
หนีได้หรือเปล่า
โอเค ผมจ่ายผมจ่ายค่าปรับไปนะ
พอดีมีเส้นสายโทษทีไปละ
มันล็อกหรือเปล่าไอ้หนอ
อุ้ย โอเคครับผม
คุณคุณรู้จักผมแล้วคือไปละ
มัน <laughs> จริงๆไม่ถึงไม่ถึงห้า
อยู่เฉยๆดิ
จริงมันไม่ถึงห้าพันหรอกครับคุณ
อ่ะมันเท่าไหร่ครับ
แต่ผมเอาไปให้ที่ ผมลดให้เหลือสามนาทีแล้วกันนะ
เปิดประตูให้หน่อยครับเปิดประตูให้หน่อย
ครับผมแล้วมันเท่าไหร่ครับต้องจ่ายเท่าไหร่
เดี๋ยวผมไปที่คุกอีกทีนึง
เปิดประตูให้ผมเข้าไปหน่อยครับ ผมเป็นคนขอทาน
โดนจับซะแล้ว โดนจับ โดนจับซะแล้ว เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะโดนจับนะฮะเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะว่าผมจะเกมอีกหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้โหเฟลซะมากเลยฮะโดนจับไปแล้วสองรอบนะเดี๋ยวเจอกันครับคลิปหน้าสวัสดีครับ